ลำเลย
อ้าว
มากินไป
นานโดนอีกแล้วครับผม
ขณะนี้เป็นเวลา บ่าย
โดนอีกแล้วครับ
บ่าย สามนาฬิกา ยี่สิบสี่นาที
วิ่งครับวิ่งวิ่งนี่
วิ่งนะครับวิ่งกับพันเองกัน พันพันพันป่ะพันพันพัน
อีกหนึ่งหางครับ ถอยหลังครับ
ถอยไม่ได้มันติดดินเมตร เอ้า
เอ้า
เดี๋ยวเหนียวซับนี่แม่งยอด
เอาครับ นี่ก็เอานะครับ นี่ก็กำลังจะเอาขึ้นครับ มาเร็วเอื้อมไปเอื้อมนิดนึง เอ้ย มาเดี๋ยวล้วงหลิวหัก เอาละครับ นี่ก็เอา เดินก็ขึ้นนะครับ สับสนนะ
วุ่นวายครับตอนนี้วุ่นวายครับ <laughs> ซ้ายทั้งขวา
หมุนนะครับ ซ้ายขวามั่วมาทาง เอ็กซ์ หกเขียวนะครับ แต่ขยันร้องกันจริงๆ นี่นะครับ ผลงาน
มาไอ้หนูมา
ผลงานของนักสนนะนักสนนักล่าสายน้ำนะครับ ไปแล้วครับ นู่นก็กดอีกแล้วนะครับ
หมดครับฝ่ายสุดเจ้าอีกแล้ว
โอ้โห กินบ้าบอไปเลยนะครับ
กดแบบจังหงับครับ
จังหนับครับ
นี่นะครับ ที่หนึ่งนักล่าสายน้ำนะครับ
ใครจะมาก็รีบมานะครับ ไม่มาหมดนะ
เหยื่อฝุ่น
ไม่มาถึงก็หมด
ฝั่งนู่นก็เข้าบนนะครับปวดแขน
ตายแล้วตายแล้ว
ขึ้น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 ให้หมด
ไม่ใช่มันพันกันเหลือเลย
เรียบร้อย
สองตัว
ไหนนะครับสองคนเลยนะฮะ
เอางับ งับไส้
มันพันกันหรือว่า
ไม่รู้ ไหนเป็นอันไหนครับตอนนี้
มั่วนะครับผม
ดูเขา
เล่นกันเองแล้วนะครับ
ได้ปลาทั้งสองคันบอก
วุ่นวายแล้ว
นี่นะสนอยู่หรอ สนใจนะครับ
พ่อพ่อขึ้นมานี่พ่อขึ้นบนมาอ่า
วุ่นวายครับวุ่นวาย
ไม่ไม่พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่พี่หนึ่งอ้อมพ่อไปอ่าพ่อขึ้นไป
วายสหายนักล่า
นี่นะครับ
ไหนได้ เอาตักคันนี้ก่อน เดี๋ยวบอกอันนี้จะกินอีกนะ
แบบจังงับครับ
หรือว่ามันพันกันอ๋อพันกัน
เดี๋ยวเราได้รื้อป่าอะไร
ยังเหลือ
เรียบร้อยนะครับ
ดูจะไปดูไหมเนี่ย
โอ้โห
ยาวครับยังคุณน้ำงาน
ไม่ทันแล้วดูดิอันนี้กำลังจะเอาขึ้นเลยแหละดู
วุ่นวายหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วหนึ่ง ไปเย้
เอาเลยแชมป์เอาเอามาเอามากูไหนไม่รู้
กูบ้าเลยเอ๊ะอะไรครับ
เอางูสองข้างแล้วจ้ะ
อุ้ยหลุด
ดูสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บ้าให้ม่วงเหมือน
กินแล้วเปิดอ่ะดิอย่างเงี้ย
ไม่พี่ว่าไม่ถ่ายมือเดียว
อ่ะแชมป์ยังไม่วางนะ
มายังดูดิดูดิเหมือนคนละบ่อเลย การันตีคนละบ่อ
เดี๋ยวลองตกน้ำหน่อยหนู มาร้อย
สวยงามครับผม
วันนี้เป็นมือตักไว้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้ามันค่อยตก